คลิปที่ผ่านมานะครับผมบอกวิธีการหาเงินวันละ หนึ่งพัน บาทไปแล้วนะครับบางคนบอกยังไม่พอพี่มีวิธีการหาเงินมากกว่านี้อีกไหมอยากได้สักวันละ สามพัน บาทเป็นไปได้ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันเป็นไปได้จริงไหม ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเราต้องหาเงินวันละ สามพัน บาท สามสิบ วันเป็น เก้าหมื่น บาทแสดงว่าคุณค่อนข้างที่จะเริ่มเอาจริงเอาจังแล้วดังนั้นผมจะไม่ใช้คำพูดว่าไม่ต้องลงทุนวิธีการที่เราเริ่มต้นจากการหาเงินสามร้อยบาทห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องลงทุนแต่การที่เราจะเริ่มต้นหาเงินวันละ สามพัน บาทขึ้นไปเนี่ยผมต้องบอกตามตรงว่าคุณต้องลงทุนแล้วอย่างน้อยคุณต้องมีอุปกรณ์บ้างถ้าไม่มีอุปกรณ์คุณจำเป็นจะต้องใช้ประสบการณ์อะไรต่างๆที่มันค่อนข้างที่จะมีมายาวนานถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้ประสบการณ์คุณก็ต้องมีทีมงานคือไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งคุณจะต้องมีอ่ะไม่งั้นน่ะโอกาสที่เราจะหาเงินวันละ สามพัน บาทเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก ผมไม่ได้พูดถึงการขายของถ้าการขายของเนี่ยมันเป็นไปได้อยู่แล้วครับได้กำไรวันละ สามพัน บาทเดือนละ หนึ่งแสน เนี่ยเป็นไปได้ผมมีไอเดียอย่างนี้ผมเป็นเจ้าของกิจการเหมือนกันทุกวันนี้ก็ยังคงมีความต้องการคนที่มาช่วยงานหลักๆเลยนะครับตระกูลช่างภาพช่างวิดีโอเป็นอะไรที่นักธุรกิจส่วนใหญ่เขาตามหากันเยอะมากๆและถ้าเกิดว่ามีฟรีแลนซ์สักคนหนึ่งที่เข้าอกเข้าใจผมผมบอกเลยว่าผม happy มากเพราะว่าไม่ว่าผมจะมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเวลาเราจ้างทีมใดทีมหนึ่งไปสมมติเป็นพนักงานประจำพอเป็นพนักงานประจำปุ๊บเนี่ยทำไปทำมาแล้วเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบหลายองค์ประกอบมีทั้งอุปกรณ์มีทั้งคนซึ่งมันจะเกิดความไม่คุ้มค่าขึ้นผมกำลังพูดถึงว่าองค์กรผมไม่ได้เป็นไซส์ใหญ่มากก็คือว่ามีสินค้าที่มันค่อนข้างหลากหลายเดี๋ยวใช้คนเดี๋ยวใช้ของคือจะไปลงทุนทำสตูดิโอซื้ออุปกรณ์แพงๆมาซื้อเท่าไหร่มันก็ไม่พอคือผมก็เป็นปัญหาอย่างนั้นซึ่งความถนัดของเจ้าของกิจการก็คือการทำธุรกิจถ้าเกิดว่าเราจะลงมาคุมงานเองเฮ้ยจัดแสงหน่อยให้ปรับแสงหน่อยคือมันเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยไม่คุ้นเคยแต่นั้นถ้าเกิดว่ามีใครสักคนเนี่ยรับงานพวกนี้ไปทำมันจะแบบเป็นงานที่มีคุณค่ามากคือพูดง่ายๆว่าเจ้าของกิจการอย่างผมเนี่ยพร้อมที่จะจ่ายนะครับถ้าเกิดว่างานคุณดีจริงดังนั้นนะนี่คือเป็นโอกาสของเรา สามพัน บาทต่อวันเดือนละ เก้าหมื่น บาทเนี่ยคุณสามารถรับจ้างถ่ายภาพได้ การรับจ้างถ่ายภาพสินค้าให้มันดูมีชีวิตชีวาเนี่ยผมต้องบอกว่ามันไม่ได้เริ่มต้นยากจนเกินไปนะอุปกรณ์สตูดิโอมันทำได้ตั้งแต่ ดี ไอ วาย เช่นเอากระดาษไขมาใช้ไฟธรรมดาส่องหลายๆดวงหน่อยแล้วเอาสินค้าลงไปวางแล้วเราก็กดชัตเตอร์ถ่ายภาพบางทีเนี่ยใช้กล้องมือถือก็พอรับได้เราก็ต้องยอมรับครับว่าถ้าใช้กล้องมือถือราคามันก็จะไม่ได้สูงมากเพราะความคมชัดมันก็จะไม่มีแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้กล้องที่เป็นกล้องดิจิตอลคุณภาพไฟล์มันก็จะดีกว่ากล้องมือถือแต่คนมันดูออกเรารู้เลยว่าอ๋อตัวเนี้ยคุณภาพไฟล์หรือความคมชัดอ่ะมันไม่ได้ดีเท่าที่ควรคือประสบการณ์อย่างน้อยผมก็จะจ้างเขาครั้งเดียวแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เรามาเตรียมความพร้อมเตรียมสตูดิโอต่างๆผมถึงบอกว่ามันต้องลงทุน เราอะเวลาซื้อมามันคุ้มครับเพราะเรารับจ้างทำงานพูดง่ายๆว่างานหลักของเราคืองานถ่ายภาพดังนั้นการลงทุนกับอุปกรณ์กับวัสดุที่มันเกี่ยวข้องกับการถ่ายภาพมันคุ้มค่าเปรียบเทียบกันกับผมซึ่งเป็นเจ้าของกิจการขายอะไรก็ไม่รู้ถ้าผมจะต้องลงทุนทำสตูดิโอมันไม่คุ้มฮะเพราะเราไม่ได้ทำทุกวันซึ่งการถ่ายภาพเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าความต้องการที่มันไม่เหมือนกันบางคนอยากจะให้แสงเสมอกันบางคนอยากให้ product ดูมันมีมิติซึ่งของพวกเนี้ยดูเยอะๆและทำเยอะๆมีคลิปอยู่เป็นจำนวนมากที่เราไปดูแล้วเนี่ยเฮ้ยได้เป็นไอเดียนะเฮ้ยเอาไอ้นั่นวางเอาไอ้นี่วางแสงเงามันตกเยอะไปลองขยับถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยเนี่ยลองเอามาเข้าโปรแกรมแล้วเราลองฝึกใช้นะครับการปรับแสงปรับเงาปรับความคมชัดรีทัชออกไป การขายงานภาพถ่าย Product สินค้าเนี่ยเขาขายเป็นชุดครับชุดละ ห้าพัน ชุดละ หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งชุดเช่นถ้าชุดละ ห้าพัน อาจจะได้สิบภาพถ้าชุดละหมื่นนึงเนี่ยอาจจะได้ยี่สิบภาพบางทีสินค้าตัวเดิมมันย้ายองค์ประกอบนิดๆหน่อยๆมันก็ถือว่าได้เป็นภาพใหม่ละลูกค้าอย่างผมเนี่ยก็คือเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็จะมีความสุขครับอยู่ๆสินค้าของเราที่ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีการจัดวางและมันจะดูสวยงามแบบนี้ได้นี่คือการถ่ายภาพ การรับงานต้องบอกว่าจากประสบการณ์ผมเนี่ยคนที่ผมจ้างงานเขาคิวเต็มตลอดคือด้วยความที่เขาทำงานดีจริงฉากเขาสวยเขาละมุนการจัดองค์ประกอบเขาดีผมถามมาผมเคยได้มีโอกาสคุยกับเขาผมถามว่าพี่จบถ่ายภาพมาเหรอเขาบอกเขาไม่ได้จบถ่ายภาพเขาก็เริ่มต้นจากการเป็นฟรีแลนซ์นี่แหละครับช่างเทคนิคไปช่วยเขาดูไปช่วยเขาทำแล้วเขาจำมาเรื่อยๆวันหนึ่งเขาออกมาทำของตัวเองแล้วก็รับงานถ้าคุณเป็นคนตรงต่อเวลาคุณเป็นคนใส่ใจงานคุณแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ลูกค้าจะกลับมาหาคุณเยอะมาก กล้องไม่มีอุปกรณ์ไม่มีไปใช้วิธีการเช่าได้ถ้าเกิดว่าเริ่มรู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับมันเราใช้วิธีการซื้อได้กล้องนะครับถ้าดูแลดีๆไม่ได้เคลื่อนย้ายออกไปไหนใช้งานกันจนคุ้มแล้ววันหนึ่งไม่อยากทำแล้วกล้องเนี่ยเอาขายต่อได้นะครับดังนั้นอะไรที่ต้องลงทุนเราก็ต้องลงทุน วันนี้เราถ่ายภาพไม่เป็นเลยไม่เคยจับกล้องเลยเป็นคนโง่เรื่องถ่ายภาพมากก็ต้องฝึกครับโอกาสเป็นของคนที่มองเห็นวันนี้ผมมาบอกว่าธุรกิจเนี่ยสามารถทำได้จริงมีสินค้ามาตัวหนึ่งผมถ่ายรูปให้พี่เสร็จเรียบร้อยพี่อยากจะให้ผมใส่ข้อความใส่แบบแบนเนอร์เข้าไปในนั้นด้วยไหมครับผมคิดเงินเพิ่มเห็นไหมฮะพอเราขายสินค้าจบได้ตัวหนึ่งเนี่ยเราก็มีบริการอื่นๆเสนอทันทีมันก็มีโอกาสที่เราจะได้ลูกค้าประจำมาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องการรับถ่ายภาพสินค้าอาจจะหมายถึงการถ่ายวิดีโอด้วยนะการถ่ายวิดีโอเนี่ยต้องบอกว่าราคาเนี่ยสูงกว่าการถ่ายภาพซะอีกการถ่ายวิดีโอแบบเรารับจ้างถ่ายภาพสามร้อยหกสิบองศามีองค์ประกอบมีอะไรร่วงๆลอยๆหล่นๆลงมาใส่เอฟเฟกต์เข้าไปให้เขานิดนึงเพื่อให้สินค้าของเขาเนี่ยมันมีความน่าสนใจ คุณเชื่อไหมครับ ทุกวันนี้มีฟรีแลนซ์จำนวนมากก็จะมาเสนองานให้กับผมนะครับแล้วผมก็ดูโอ๊ยคนนี้ทำดีคนนี้ทำดี แล้วเจ้าของกิจการอย่างผมไม่ได้จ้างฟรีแลนซ์ทีมเดียว เพราะเราต้องการความแตกต่าง บางทีฟรีแลนซ์คนนี้เขาถนัดงานสไตล์แบบนี้ ส่วนอีกคนเนี้ยก็ถนัดคนละแบบกับคนแรก ซึ่งสินค้าของผมเนี่ยก็จ้างทั้งสองคน เพราะว่าเวลาเราเอาไปนำเสนอเนี่ยมันจะได้เกิดความแปลกความแตกต่าง ดังนั้นถึงแม้ว่าจะมีคนรับจ้างทำอย่างนี้เยอะมากๆ แต่ก็ต้องบอกตามตรงครับว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้งานจ้างเหมือนกัน ก็เพราะว่าคนมันมองหาความแตกต่างนะครับ ดังนั้นคุณสามารถได้รายได้ถึงวันละ 3000 บาท การรับงานรับซ้อนกันได้ รับพร้อมกันได้ เพราะเวลาถ่ายงานถ่ายพร้อมๆกัน อะไรที่มันจัดแสงเหมือนกันเอาวางไว้ด้วยกัน แล้วก็ตอนซ้อมเราก็ดูจากอินเทอร์เน็ตมาก่อน ลองไปเอาของใช้ในบ้านที่ตัวเองใช้อยู่ทุกวัน เอามาจัดแสงจัดไฟวางลงใน studio box ของเรา เราสามารถถ่ายให้มันดูมีราคาขึ้นมาได้อย่างไร ลองถ่ายภาพแล้วอัปโหลดขึ้นไปในเว็บไซต์ อัปโหลดขึ้นไปในเพจเพื่อเป็นการซ้อมไงครับ เราก็จะได้เอาตัวอย่างเนี่ยให้เขาดู แล้วก็บอกเขาไปว่าเนี่ยครับพี่ พี่ดูนะของใช้ในบ้านที่มันดูไม่มีราคา แต่พอมันผ่านกระบวนการหรือผ่านมุมมองของผมแล้วเนี่ยสินค้ามันดูมีราคาขึ้นมา แค่นี้เราก็สามารถที่จะหารายได้วันละ 3000 บาท หรือเดือนละ เก้าหมื่น บาทได้เรียบร้อยครับ